สวัสดีค่ะ ดี จี เอฟ แฟรี่แคร์ นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเราตัวจริงเรื่องงานผิวนะคะ ดีใจสุดๆเลยที่ได้รับการไว้วางใจนะคะ จากน้องเมจินะคะ น้องเมจิเป็นใครเอ่ย น้องเมจิเป็นคนที่รักในความสวยมากๆ แล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะ น้องเนี่ยไปมาทุกที่ทำมาทุกอย่าง ทั้งการรักษาด้วยแพทย์ ทั้งหัตถการ แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่น้องได้มายังไม่เกิดการตอบโจทย์นะคะ แต่บังเอิญว่าน้องเนี่ยมีคนใกล้ตัวมากๆก็คือคุณแม่ที่อายุ หกสิบ กว่าแล้ว ได้มารับการดูแลผิวนะคะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ของ ดี จี เอฟ แฟรี่แคร์ ของเรา วันนี้น้องก็เลยเปิดใจที่จะมาให้เราดูแลเรื่องงานผิวโดยตรง วันนี้นะคะ ดี จี เอฟ แฟรี่แคร์ คืออะไร ดี จี เอฟ แฟรี่แคร์ ก็คือ สเต็มเซลล์นะคะ เรามีเซรั่มที่ต้องบอกว่าเป็นประสิทธิภาพที่มีการทดแทนแล้วก็เทียบเท่ากันใช้สเต็มเซลล์บำบัดผิวที่เป็นงานผิว วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดปัญหาใดๆนะคะ ในเรื่องของผิวหย่อนคล้อย หน้าไม่ตึง หน้าไม่กระชับ รูปทรงหรือว่าเขาเรียกว่าโครงสร้างของผิวเนี่ยไม่ได้รูปอย่างที่เราต้องการเนี่ย สเต็มเซลล์ตัวนี้นะคะจะเข้าไปช่วยบำบัดใต้ชั้นลึกของผิว สามารถเป็นการเติมเต็มโปรตีนนะคะ แล้วก็เป็นกรดอะมิโนที่ผิวเราต้องการ ตอนนี้น้องเมจิอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ สามสิบเจ็ด แล้วค่ะ
โอ้ยเห็นไหมคะ อายุ สามสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้ว จริงๆคนรักสวยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ทุกคนก็ยังอยากสวย อัพเวลไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ
ค่ะถูกค่ะ
แล้วก็ถ้ามีวิธีการที่ดีแล้วมีความปลอดภัย วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราก็ดีใจมากนะคะ ที่น้องเมจิเนี่ยเปิดใจให้ ดี จี เอฟ แฟรี่แคร์ ดูแล
ค่ะ
ของเราเป็นงานผิวที่ช่วยในการเติมเต็ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเมจิได้ก็คือผิวหน้านะคะ ทุกอย่างจะทำให้ฟูขึ้น ตึงกระชับขึ้น รูขุมขนเล็กลง
ค่ะ
น้องยังไม่ได้เป็นฝ้าหนักหรือว่ามีเม็ดสีที่ลึกเกินไปนะคะ วันนี้ก็เป็นเริ่มมีกระเล็กๆบางๆ
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นการดูแลจากคอร์สนี้จะได้ผลลัพธ์ที่เร็วแล้วก็ชัดเจนมากนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็มาดูกัน น้องเมจิเนี่ยได้รับการดูแลมาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วได้รับความเขาเรียกว่าได้รับการตอบโจทย์ที่พึงพอใจในระดับที่เขาเรียกว่าวันนี้เนี่ยเรียกร้องเลยค่ะว่าต้องให้โอป้าเนี่ยพามานะคะ
ค่ะ
ทำรอบที่สองแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะ ว่าน้องเมจิจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดูเด็กดู อ่า เขาเรียกว่าเป็นลุคคุณหนูแบบไหนกับงานผิวที่เรามีความถนัดที่สุดเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ